มีความกังวลเรื่องสุขภาพไหมครับเรื่องตอนนี้เรื่องอดอาหาร
เป็นที่กังวลอย่างมาก เพราะว่าบุ้งมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจในการที่เขาอดอาหาร เอ่อเข้าเข้าออกออกแล้วก็มีปัญหาเรื่องมดลูกด้วย
มดลูก ใช่จ้ะ
เราอยากให้เขาได้รับการรักษาที่ดีกว่านี้คือออกมารักษาข้างนอก มันไม่ได้มีมันมีภาวะแทรกซ้อนหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยคิดว่า เราไม่สามารถที่จะหยุดเคลื่อนไหวได้ มันการเคลื่อนไหวในแต่ละ
ใช่ใช่
ของเราในแต่ละครั้งที่ออกมา มันก็เลยเป็นการเคลื่อนไหววันต่อวัน เพราะว่าน้องบอกไม่ไหวแล้วไง มันเลยเป็นการเคลื่อนไหวแบบวันต่อวันอ๋อถ้าเป็นฝากบอกมวลชนทุกคนก็คือว่าอยากให้พิจารณาเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างข้อกฎหมายคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้มีความเป็นธรรมและความเป็นกลางต่อคู่กรณีเลย ซึ่งคู่กรณีของเราเราก็ทราบกันดีว่าคือใครเราศาลถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นการชกมวยก็คือว่าเรากำลังชกกับผู้คู่ต่อสู้แล้วศาลคือกรรมการ แต่ศาลมาชกแทน ฝั่งตรงข้ามเราอะและศาลก็เป็นคนชกเรา แล้วยังไม่พอศาลจับเรามัดมือมัดเท้าปิดปาก มันเปรียบการที่กักขังน้องเราในเรือนจำมันมันเป็นแบบนั้นมันเหมือนกับมัดมือมัดเท้าไม่ให้เขาสามารถออกมาสู้คดีได้ ต้องฝาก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 เอ่อมวลชนทำความเข้าใจว่า การการต่อสู้ของใบปอกับบุ้งหรือว่าหรือว่าทานตะวัน หรือว่าเพนกวินลุง ก่อนหน้านี้ที่มีการอดข้าว เราจะต้องบอกว่าเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยอดข้าวไปทำไมมันเสีย เสียสุขภาพมันไร้ประโยชน์ คือการต่อสู้ภายในเรือนจำมันมีข้อจำกัดที่ที่น้อยมากๆ คือเขาต้องใช้ร่างกายในการต่อสู้ คือเรียก คือตะโกนออกมาด้วยลมหายใจของเขาว่าฉันถ้าฉันไม่ได้สิทธิและเสรีภาพในครั้งนี้ ฉันจะฉันยอมสละร่างนี้แล้วนะ ถ้าเกิด ฉันไม่ได้รับความเป็นคน แล้วในกรณีนี้เนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าศาลที่มาทำหน้าที่พิจารณาคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นศาลที่มีเจ้าของและอยู่ใต้องค์กรของคู่กรณีของเรา อย่าง อย่าง อย่างชัดเจนทั้งรูปภาพหรือว่ารูปภาพหน้าศาลรูปภาพเหนือบัลลังก์เราอธิบายมาตลอดว่าเราพยายามให้ทำความเข้าใจว่า
ต้อมระวัง
สิ่งที่มันไม่ สิ่งที่เราเรียกว่า กระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรก มันไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมแล้วเรากำลังเอาตัวเองเข้าไปร่วมอยู่ใน องค์คาพยพของกระบวนการอยุติธรรมอยู่ ยังไม่มีการพิพากษาคดี แต่จับน้องๆเราเข้าคุกไปแล้วเป็นเวลาสองเดือน
คุณทอมมี่
และน้องอดข้าวมาเดือนหนึ่งแล้ว